ย
สวัสดีครับตะเกียบเหล็กแดงรถดีครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาอาทิตย์กว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ธรรมศาสตร์ของหลวง
ก็อยู่ที่เดิม
ครับผม
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้ง
มีมรกตดำมาทุบทองเหรียญทอง
ตอนนี้เราอายุ
14ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
165
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
40ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอใครนิวแสนชัยเหรอเคยต่อยกันไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ยังไม่เคยเลยไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยเขายัง
ครับ ศึกษา
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอนิวแสนชัยนะ
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ไปเรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เราล่าสุดต่อยไว้ที่
ทูป่าครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยเพชรประกายครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
37ครับ
37วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
38ครึ่งครับ
38ครึ่งถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินอยู่
เกินถ้าเกินประมาณเท่าไหร่
ขีด3 ขีดอะ
ก็มายืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
โลครึ่งครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
40ครั้งครับ
คนจังหวัด
ปทุมครับ
เด็กปทุมอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ฝากช่วยเชียร์ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ